เอาแล้วก็หึงขึ้นแล้วครับไปแล้วนะครับเอ็นดูโร่ไปแล้ว แบบนี้เดี๋ยวก็รู้ โอ้โหนั่นไหนกู ถึงไหนวะเนี่ยม่วงม่วง ไอ้
ไปถึงโหดของไทยใครถึงก็ได้ถึงก่อนช่างมอสครับ
บอสไปแล้ว
เจ้าหนุ่มสาวครับตามไปด้วยเอิร์ธสดชื่นในกระลาแคบผมว่าไม่ใช่ที่วันที่8ครับที่3ครับโอ้โหป๊อปแป๊ะหัวใหญ่วันนี้ทำได้ดีเหลือเกินยังมอสพาโดนถอดไปแล้วก็พอตะบึงบิดกันเต็มที่เลย
แหมแรงๆ 140 นี่แรงๆทั้งนั้นเลยเว้ย
ขอโทษเอนดูโร
อ้าว เป็นอะไร ศักดิเดช ศักดิเดชโอ้โหน็อกตรงนี้เลย ศักดิเดชน็อกเลย ไปไม่ไหวแอบได้เลยครับ แอบได้เลย
แต่ละคนนี้พัฒนาฝีไม้ลายมือกันไม่ธรรมดาทีเดียวครับนี่ครับช่างมอส
เฮ้ยไม่แน่แล้วแบบนี้ไม่แน่แล้ว
โอ้โห เอิร์ธสดชื่นก็ไม่ธรรมดาทีวันแต่ก็ไม่ธรรมดา
เฮ้ย
นี่นะครับด้วยโพลี ครับมาด้วยโพลีเกียรติกิตดาใช่ไหมเนี่ยบ้านโพลีกิตดาไหม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
อันนี้คมกริบแล้วมั้งที่กิจการแล้ว
แต่ว่าสิเกียรติพงศกร
เอาแล้วไม่แน่แล้วเออสดชื่นตัวเบาด้วยได้เปรียบด้วย โอ้โห ไฟเอาไฟ อันไหนก็รอลุ้นมึงอยู่
ฝ่ายตอนนี้ก็จะดูแต่พริตตี้อย่างเดียวยินดีต้อนรับข้ามว่านของซิ่งด้วย
เอาแล้วครับเอิร์ธสดชื่นมาแล้วไล่กัดแล้ว
เดินทางมากันเยอะแยะมากมาย
ไล่กัดแล้วเอิร์ธไล่กัดแล้ว
รอบสนามแล้วจับกันไปเป็นที่เลยที่หนึ่งกับที่สองที่สามกับที่สี่จับคู่กันไปเลยทีเดียวเชียว โอ้ มากันวันนี้รู้สึกว่าเขาจะคุ้นเคยสนามกันหรือไง
รอบสุดท้ายแล้วนะเหี่ยวรอบสุดท้ายแล้วไอเอิร์ธเอาใหญ่แล้วไอเอิร์ธเอาใหญ่แล้วเนี่ยโอ้โหแต่ก็ยากเหมือนกันนะไอ้คันแรกก็ไปเร็วเลยทีเดียว
เหนียว เหนียวโคตร ของ
โอ้
ไปแล้วก็จะเอาที่หนึ่งด้วยเสียดายพับจากชามเหลือเกิน
แหมแล้วฝีไม้ลายมือของช่างก็พอๆกันเลย
ใช่
มาถึงตามตรงไอ้คันที่หนี
รอบสุดท้ายของสุดท้ายแล้วเอิร์ธจะทำยังไงมอสไปอยู่แล้วมอสไปแล้วแหละกำลังจะ
โอ้สาม
แล้วก็ปิดมาที่
โอ้โห
โอ้